สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสเด้อมื้อนี้นะ มาเบิ่งว่าสาวลาวอยู่ในฝรั่งเศส สิพาไปไส แล้วก็ ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศส ไปเฮาก็เว้าไปย่างไปนำเนาะ เออ นี่ก็เป็นตอนเริ่มแรงๆแล้ว เริ่มสิเป็นตอนแรงละ เอ่อ ลมลมมื้อนี้น่ะพ่อแม่พี่น้อง ลมหลาย นะ กำลังสิเข้าหน้าหนาว เดี๋ยวสาวลาวสิพาไปเบิ่งว่า อยู่เมืองฝรั่งเศส เขาเจ้าเฮ็ดสวนผักสวนมีเขาเจ้าเฮ็ดจังใดเนาะไปเบิ่งกันเลย มาฮอดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันสิ่งที่มาให้เบิ่งก็ได้ ก็คือว่า เป็นมันเป็นสวนครัวของของคนที่มีอายุ ของคนที่มีอายุ อ่าทางทางเมลี่เขาเจ้าให้เซา เขาเจ้าให้เซาแล้วก็บัดทีนี้ก็ เพราะว่าผู้เฒ่าเขาเจ้ากินกินเงินเฒ่าแล้วแล้วเขาเจ้าก็ เขาเจ้าว่าง เมลี่ก็เลยให้เซา ให้เฮ็ดช่วงช่วงหน้าร้อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสิพาเบิ่งเด้อ อันนี้มันเขตเขต บ่อนสิลงไปหา บ่อนสิลงไปหาสวนผัก มาเบิ่งนำกันว่าสวนผัก ของฝรั่งเศสเขาเจ้าเฮ็ดคือบ้านเฮาอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องพอเดี๋ยวนี้มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเฮาต้องเขี่ยวไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหน้าหนาวแล้วผักเขาเจ้ามันสิบ่เกิด ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่สิเป็นการย่างลง อย่าตกบันไดเด้ออย่าตกบันไดเด้อไปเบิ่งนำกันเลย เจอหมากไม้ ไทยพี่น้อง แล้วจะมาเก็บภาพสวยๆให้เบิ่งอันนี้เขาเอิ้นหมากอีหยังน้ออันนี้ ผู้ใดฮู้ซอยบอกได้เด้อแม่นหมากอีหยัง หมากน้อยๆแดงๆซะล่ะ เออบ่จักว่ากินได้หรือบ่ได้เด้อตัวนี้ อืม โอ้ยคือสิแม่นกินได้อยู่ดอกเด้อ อืม คือสิกินได้อยู่ แดงแดงเป็นตาแซ่บเป็นตาเอาไปลุยน้ำปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปลุยน้ำปลาแดกคือสิเป็นตาแซ่บ ลงมาสวนลงมาสวนเขาเจ้า มาเบิ่งว่าสวนเขาเจ้าปลูกหยังแดมาเห็นหมากไม้ก็แล้วโอ้ยงามงามงาม อันนี้เป็นเขต เขตของเมลี่ เขตของเมลี่ เขาเจ้าก็ไปย่างออกกำลังกายแด่ ยามฮ้อนยามหยังกาผู้ใดอยากมานั่งกินนั่งหยังกะมาจังซี่นา เป็นสวนสาธารณะหันไปพ่อแม่พี่น้อง เขาเอิ้นสวนสาธารณะนั่นล่ะ แล้วก็บัดนี้รอบข้างๆรอบข้างๆเขาเจ้ากะ ให้ปลูก ให้ปลูกสวนหย่อม ให้ปลูกสวนหย่อม อืม มักเล่นก็มีเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเด้อบักเล่นก็มีได หันเห็นบ่เห็นบ่เห็นบักเล่นบ่ เห็นบักเล่นบ่ เออห่านห่านเห็นบ่บักเล่นพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะเขาเจ้าปลูกพืชผักสวนครัว เพิ่นมีหลายเจ้าตัวพ่อแม่พี่น้อง อันหันหลังใส่กันนี่ก็คือสองสองสองสวนติดกันเขาเจ้าก็มีโอ่งน้ำให้นำ เพราะว่าหลังคาเวลาฝนตกมาแล้วก็มันก็ไหลลงมาใส่ใส่ถังน้ำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ เดี๋ยวนี้กำลังฝนตกอยู่ได้นี่น่ะ สาวลาวลงเฮือนมาแล้วก็ฝน ฝนลงมาบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเลยแต่ก็สิถ่ายคลิปให้มันแล้วหั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้ตั้งใจลงมาละ เขาเจ้าก็มีถังขี้เหงื่อให้ปูแบนเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นบ่อนนั่ง เมื่อยยางเมื่อยหยังแล้วก็พากันนั่งพักเซา เออเขาเจ้าก็เฮ็ดคักอยู่ได้ สาวลาวก็ ช่วงหน้าร้อนก็ลงมาออกกำลังกายมาย่างมาหยังหั่นล่ะ มาย่าง อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกต้นดอกไม้ มันมีมันมีหลายสวนหลายบ้านอยู่น้ำกัน พอช่วงนี้มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะว่าอีหยังกะ ต้นดอกไม้ดอกตอกกระต่ายเบิด เด็ก หลายเจ้าหลายจอมอยู่น้ำกันพ่อแม่พี่น้องแต่ละอันเขาเจ้าก็ให้มีถังน้ำอยู่น้ำเบิด เขาเจ้าให้มีถังน้ำมันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็แม่นบักโป้มไทยพี่น้องบักโป้มเพิ่นลนเบิดละช่วงนี้นะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วลนเบิดเมืองนี้เขาเจ้าบ่กินตัวหมักโป้มนะ เขาเจ้าปลูกโซปลูกงามซื่อๆ โธ่ไทยพี่น้องมาเบิ่งเด้อมีฮ้อนบักอื้อพุ่นใด นี่นะมีบักอื้อพร้อม โอ้แบบบ้านเฮาเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่เมืองนี้เขาเจ้าบ่ค่อยกินดอกเขาเจ้าก็ปลูกไปซะละ มีสลัดพร้อมได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลัดสีม่วงๆหั่นน่ะ แล้วแล้วนี่หมากอึหมากอึ นี่หมากอึบ้านเฮาไทยพี่น้องแฮนเด้ มีหมากอึพร้อม และมีหมากหมากขี้เคียพร้อมแน่น่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหมากขี้เคียพร้อม อืม อันนี้บ่เป็นสวนเอเชียบ่น้อนี่เนาะ คือมีคือของบ้านเฮาแท้ มีดอก มีดอกทานตะวันพร้อมเด้ นี่ ดอกทานตะวันมีพร้อม อืม ช่วงนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะดอกทานตะวันก็ได้ มีหลายเจ้าอยู่น้ำกันอยู่ไทยพี่น้อง ไปเบิ่งเจ้าต่อไปเนาะว่าเขาเจ้าปลูกหยังแด เบิ่งแต่ละสวนแต่ละเจ้าว่าเขาเจ้าปลูกหยังแดไปน้ำกันเลย ไปทางหน้าเลยเนาะ ไทยพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งน้ำกันเลย โอ้ยบ่บ่รู้จักได้ว่าเขาเจ้ากะปลูกปลูกมะเขือเทศคือกัน เห็นบ่นี่น่าเห็นบ่เห็นบ่ โอ้มีหลายมีหลายซุ่มอยู่ได้ ของบ้านไผ่สวนไผ่สวนมันไทยพี่น้อง นี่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 เห็นบ่เห็นบ่ไทยพี่น้อง มักเขือเคียมักเขียเคีย เอาไปตำบักฮุงเนาะเอาไปตำบักฮุง โอ้ เจ้านี้เจ้านี้สีมีแต่พวกบักเขียเคียอหย่างประมาณนี้ แล้วก็สิมีเป็นล็อกๆแบบนี้นำพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวแล้ว อีหยังก็เริ่มตายเบิดละ พุ่น ดอกทานตะวันเขาเจ้าก็ก็โค่นโค่นละ โค่นนอนแสดงแงงอยู่พุ่น อืม อืมเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นทางกระถางกระถางไว้เนาะ อันนี้เขาเจ้ากำลัง อันนั้นกำลัง กำลังซาว กำลังซาวคูนดินคูนดินพุ่นฝั่งนั้นก็คูนดินไว้ละ อืมอืมอืม มาเบิ่งน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าคือบ้านเฮาอยู่บ่ มาเจ้านี่พ่อแม่พี่น้องมาเจ้านี่มีข้าวโพดน้ำเด้อข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลี เห็นบ่ไทยพี่น้องเห็นบ่ อืม ก็มีถังน้ำคือกัน กระท่อมหนึ่งมีสองเจ้าติดกัน หมากสลีหมากสลีหมากสลีบ้านเฮา โอ้ มี แต่แต่ละบ้านสังเกตเบิ่งแล้วว่ามีมะเขือเทศทุกบ้านเลย มีหมักเลนทุกๆบ้านเลยให้พี่น้องเห็นบ่หั่น มีมะเขือเทศทุกๆบ้านเลย อืม โอ้หลายอย่างหลายอย่าง ไปเบิ่งเจ้าใหม่เนาะไทยพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเจ้าใหม่กันเลย ย่างไปทางพี่ เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่ เขาก็มาย่างแล้วก็มาถ่ายพร้อม โอ้มาอีหยังเนาะบาดที่นี่เนาะ เออ มีหยังคือคือบักโหลดแท้แม่นอยู่บ่ อ๋อเป็นดอกไม้ไทยพี่น้องเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ มันก็คือมันมันแหวแล้วนะ มันแหวละ อืม มาเจ้านี่มาเจ้านี่ โอ้ทุกบ้านสิมีมะเขือเทศทุกทุกบ้านเลยไทยพี่น้อง นั่น มะเขือเทศ มะเขือเทศทุกทุกบ้านเลย อืมคืออีหยังนอนี่เนาะ เออ เป็นคือหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่ เดต้นมันน่ะ อืมเป็นคือหวานเนาะ สาวลากับฮู้จักละเด้อ และอันนี้มันหมากละแซง อันนี้ ต้นหมากละแซงไทยพี่น้อง ต้นหมากละแซง มันค่ายแรงแล้วมันก็สิกระทบกับแสงแหละ เป็นต้นละแซงเด้อไทยพี่น้องเด้อละแซงแดง แต่ว่าเมืองนี้เขาเจ้าปลูกซื่อๆเขาเจ้าบ่บ่กิน เขาเจ้าปลูกซื่อๆ เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นลอกเป็นลอกไว้แบบนี้ เฮ็ดเป็นลอกเป็นลอกไว้ มะเขือเทศมีทุกบ้านเลยอืม งามงามงาม สะอ่อนเนาะ อืม ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็เหงาเขาเจ้าก็ปลูกไปจังซี่นะไทยพี่น้องเด้ เบิ่งนำกัน เขาเจ้าก็ปลูกเป็นจังซี่ล่ะ เจ้าก็ เอาลวดมากั้นไว้ เออบ้านนี้มีสีสันหลายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นปลูกสลัดพร้อมเด้นะ อืม ปลูกสลัดพร้อม นี่มันต้นตะวัน ต้นตะวันก็แห้งแล้ว เออบ้านนี้มีสีสันดีมีต้นหอมด้วยเห็นพ่อเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องมีต้นหอมนำ อืม มีต้นหอมนำเด้อ เออบ้านนี้มีสีสันหลายอย่างให้พี่น้อง มาเบิ่งความแตกต่างเนาะว่า สวนครัวอยู่เมืองฝรั่งกับอยู่เมืองไทยหรืออยู่ว่าอยู่ประเทศอื่นๆเขาเจ้าเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับเบิ่งนำกัน สาลาโดนๆก็สิได้ออกมาเทื่อนึงบ่ได้ออกมาดู ไปเบิ่งเจ้าต่อไปเลยว่าเขาเจ้าปลูกหยังแด่ ส่วนเจ้านี่ก็ เพิ่นสิเน้นเป็น บ่เน้นของกินเด้อเจ้านี่น่ะ มีโต๊ะมีหยังเพื่อมานั่งมาหยัง เขาเจ้าบ่ได้เน้นของกินอันนี้ก็เป็นต้นดอกไม้ คือต้นคริสต์มาสนะ เจ้านี้บ่มีบ่มีหยังหลายเจ้านี้ก็คือเรื่องของเรื่องมันก็ตายไปแล้วล่ะ พักเพิกก็ได้ มันก็ตายไปละ เจ้านี้บ่มีหยังไปเจ้าอื่นเลยเนาะไทยพี่น้องเนาะ แล้วก็ย่างมาทางนี้ต่อย่างทางนี้ก็นี่ล่ะ ย่างมามาเจอหมากไม้อีกพ่อแม่พี่น้อง ทางที่ผ่านหันเป็นหมากสีแดงอันนี้หมากสีเหลือง อู้คือเป็นตาแซ่บแท้สิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเอาไปลุยน้ำปลาแดกคือสิแซ่บเนาะ สาวลาวก็บ่ฮู้จักว่ากินได้บ่นี่นะ อืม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  เป็นตาแซ่บตาแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะจนเต็ม หล่นลงพื้นก็มีได้ เมืองนี้เขาเจ้าบ่ค่อยกิน เขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าก็ปล่อยให้มันจั่งซี้ล่ะ ปล่อยให้มันสุกสุกแล้วก็หล่นทิ่มแต่สาวลาวบ่ฮู้จักว่ากินได้บ่หรือกินบ่ได้ มื้อหน้าสิถามสิถามเจ้าถิ่นเขาเจ้าก่อนว่ากินได้บ่ถ้ากินได้แล้วรับรอง หมด นี่มาทางนี้พ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็ เน้นเป็น สวนตะวัน สวนตะวัน ก็ผักกะเล็กๆน้อยๆซั่นล่ะ ผักเล็กๆน้อยๆ ผู้เฒ่าเมืองนี่ปลูกปลูกแก้เหงาไทยพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นแลกหยังไปจั่งซี้นะ เด้ ก็เป็นกระตูบกระตีบของไผของมัน ก็เป็นตาเบิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งซี้ละ เขาเจ้าก็เอาเหล็กกั้น เหล็กกั้นล้อมไว้ นี่ก็แม่นบ่อนนั่ง บ่อนนั่งบ่อนย่าง บ่อนย่างบ่อนแล่นจั่งซี้นะ บ่อนย่างบ่อนแล่น กะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตาม ซั่นกะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาว พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆขอบใจหลายบ๊ายบายขอบใจหลายๆบ๊ายบายจ้า